แสดงตัวยกมือยกมืออยู่นิ่งยก
ยกมือ
มีหมายจับมีหลายคนครับแสดงตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงตัว
ใส่
นั่งเข้าไปนั่งเข้าไปเลย เปิดไฟหาเราไป
เปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ
นิ่งไว้ นิ่งไว้
อย่าช้าอย่าช้า
ไปใส่กางเกง มาเอามือมา ด้านหลัง ชื่อจูนะ
ใช่
หมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่จสี่แปดหนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะ
ครับ
ด้วยตัวเราเนี่ยนายวิรนันท์ กระทำความผิดฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
ครับ
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยเด็กนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้สิทธิ์ของเรานะ
ครับ
ข้อแรกมีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ เข้าใจไหม คำให้การเราจะใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล สองเรามีสิทธิ์ปรึกษาทนายความ เข้าใจไหม สามมีสิทธิ์แจ้งญาติให้ทราบถึงการจับกุมตัวนะสอนอที่เราจะถูกควบคุมคือสอนอพระโขนง นะข้อสี่เรามีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลถ้าเจ็บป่วย เข้าใจสิทธิ์กับข้อหาที่พี่แจ้งนะ ทำไมต้องทำกับเด็กวะ
ไม่ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
รู้ตัวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เด็กที่เรียนดนตรีอ่ะได้ทำอะไรเขาไหม
คนไหนคนไหนมีตั้งหลายคน
ไม่รู้แหละให้พูดเอง
ไม่มี
รู้อยู่แล้ว
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
รู้อยู่แล้ว
ไม่รู้
มีอะไรจะพูดไหม
เด็กเรียนกับผมเยอะแยะมีคนไหน
ฮะ
คนไหน
แล้วเราทำกับคนไหนบ้าง
ไม่มีไม่ทำสักคน
นี่เราอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กันสามคนพ่อน้องแล้วผม
มีแฟนไหม
ไม่มีผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ตรวจค้นหน่อยตรวจค้นเลยผม
นี่มีอะไรบ้างเลย
ไม่ไม่มีอะไรดูได้
นี่อะไร
ถุงยางไง
ทำไมมีถุงยางในห้องเรียนด้วยอ่ะ ทำไมต้องมียาคุมฉุกเฉินด้วยอ่ะ
ก็เอาไว้เที่ยวไซไซไลน์ไง
เราไม่ใส่ถุงเราไม่ปกป้องเหรอ
พี่สายลายเขาให้ใส่ถุงพี่
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวไม่เกี่ยว ยึดไปตรวจสอบก่อน
อืม
มีโทรศัพท์นะแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กนะแล้วก็อุปกรณ์อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวผมจะคืนให้ผ่านทางพนักงานสอบสวน
ครับ
นะ
ครับ
โอเค
แล้ว ทำอาชีพอะไร
สอนดนตรีครับ
ดนตรีอะไรบ้าง
เปียโนกีตาร์อิเล็กโทน
ปกติเด็กที่มาเรียนกับเราเนี่ยอายุเท่าไหร่
มีหมดแล้วเพราะเปิดมานานแล้วก็เลยมีหมด ตั้งแต่ เด็กๆถึงยันแก่
อืม สิ่งของพวกนี้เจอที่ไหน
ในบ้านครับ
ตรงไหนล่ะ
ตรงเกียร์ที่ผมชอบเก็บของเก็บกระเป๋าตังค์อะไรพวกนี้ฮะ
ส่วนไหนของบ้าน
ตรง มันจะมีเปียโนอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้มันก็เป็นที่
ก็คือห้องสอนดนตรี
แต่ไม่เคยใช้เลยนะครับในในบ้านสาบานได้ไม่เคยใช้ในบ้านเลย
แล้วแล้ว ผมยังไม่ได้ถาม
ครับ
ผมยังไม่ได้ถาม อย่าเพิ่งร้อนตัวดิ
ขอบคุณครับ
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปโป้พวกนี้ฮะ
นี่มันคลิป ไม่ไม่ได้โป๊ธรรมดา เรียกว่าคลิปเปิดซิง
บอกผมดูไปเรื่อยๆฮะมีหลายอัน
แล้วคุณถ่ายเด็กอย่างเงี้ย ส่งไปให้ใคร
ไม่ได้แค่ให้เพื่อนเฉยๆว่ามีเด็กมาเรียนตอนนี้
แล้วดูทำไมเพื่อนเขียนมาอย่างเงี้ยเขียนว่าอะไรอ่านดิ
แต่ผมไม่ไม่ได้ทำแบบนี้
ที่อ่านช่วยอ่านให้ผมฟังหน่อย
เอาน้อง บ้านเลยเหรอ
เออ
ผมบอกไม่ใช่
แล้วดูดิ เพื่อนที่คุณคุยเนี่ย ถ้ามันถามว่าเออเด็กเล่นเพราะไหม ปั้นเด็กให้ดังนะอันอันนั้นก็อย่างหนึ่งอันนี้เขาพูดเขียนว่าอะไรอ่ะอ่านให้ผมฟังดิ
นางครับทำไมยังไม่ว่า
นี่ไง เข้าใจยัง
อืม
แบบนี้ควรเป็นครูไหม คุณใคร่เด็กเหรอ เอาตรงๆเลย
ก็ผู้ใหญ่ก็ได้
เป็นยืนจะ จังๆในนี้นะ
ผู้ใหญ่ก็ได้เด็กก็ได้ครับแต่ไม่ใช่เด็กเล็กๆเลยนะครับ
วันนี้ผมมาคุยกับคุณเนี่ย เพื่อให้คุณตื่น ผมจะประกาศเลยว่าถ้าผู้เสียหายคนไหนหรือเด็กนักเรียนคนไหนโดนผู้ชายคนนี้กระทำความผิดในข้อหาอนาจารให้มา แจ้งผมคุณกล้าไหม
ผมอยากให้ถามนักเรียนด้วยซ้ำแต่ผมกลัวแบบว่าถามไปแล้วผมจะเสีย
เสียยังไงถ้าคุณไม่ได้ทำ
งั้นถามได้เลยครับ
อืม